เทคนิคระบายอารมณ์เนี่ยมันดีมันดี เพราะว่ามันจะได้เอาความกดดัน เอาความตึงเครียดนั้นออกไป แต่เราจะมีวิธีไหนบ้างที่เราจะไปทำเราอาจจะไปที่โล่งๆแจ้งๆเออไม่ต้องแจ้งอะไรมืดก็ได้ <laughs> แล้วเราก็ตะโกนดังๆนะคะ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบคือปลดปล่อยอ่ะปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่เรามีอ่ะออกไปแบบ คืออยากพูดอะไรพูดออกไป ระบายมันออกไป อันนั้นอาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่เราไม่ได้ไปคุยสาเหตุอะไรกับคนใกล้ชิดที่รู้ใจเรา
อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร เมื่อเธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอทำเป็นว่ารักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะปิด ที่ยอมให้เธอรอกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆ ฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนี้ ฉันรู้ดี แต่รักจึงต้องจำทน ให้เธอมีเขา คนนั้นทั้งคน ที่อดทน เพราะรักตัวเธอนั้นมากมาย สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะปิด ที่ยอมให้เธอรอกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
ยังไม่จบนะครับ
มีคำถามเล็กๆมาให้เราฝึกสมอง อาจารย์ถามว่ากอขอไปโรงเรียน อะไรเอ่ยกอขอไปโรงเรียน คองอจะไปที่ไหนดีคะ งอไปที่ไหนดีคะ ไปโรงพยาบาลปรบมือค่ะ
เพียงการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ขอบคุณครับ